กลายเป็นประเด็นร้อนเลยนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจปปป.บุกไปจับนายกเทศมนตรีตำบลตลาดน้อยที่จังหวัดสระบุรี หลังพบไปเรียกรับเงิน 700,000 จากผู้รับเหมา นี่เป็นตำรวจปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.นะคะ บุกจับนายประชุมอายุ 58 ปี นายกเทศมนตรีตำบลตลาดน้อยจังหวัดสระบุรี จับกันกลางโรงพยาบาลเลยค่ะ หลังถูกศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งออกหมายจับที่ไปเรียกรับสินบนผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างถึง 700,000 บาท การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากช่วงมิถุนายนปีที่แล้ว ครอบครัวผู้เสียหายได้งานโครงการก่อสร้างของเทศบาลตำบลตลาดน้อย รวม 18 โครงการ วงเงินงบประมาณ 5,400,000 บาท แต่ถูกนายกเทศมนตรีรายนี้เรียกเก็บเงิน 12% ของมูลค่างานทั้งหมดก็คือ 700,000 บาทนะคะทีนี้ทางผู้เสียหายเนี่ยเขากลัวจะมีปัญหา หลังทำโครงการแรกเสร็จก็เลยยอมจ่ายให้ก่อน 150,000 บาท จากนั้นก็จะเริ่มโครงการปรับปรุงระบบท่อประปาต่อทันที พร้อมสำรองค่าใช้จ่ายไปก่อนอีกเกือบ 500,000 บาท แต่คราวนี้ค่ะพอทำเสร็จตรวจรับงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นายกเทศมนตรีกลับไม่ยอมเซ็นเบิกเงินงบประมาณให้ อ้างว่าต้องจ่ายสินบนส่วนที่เหลือให้ครบก่อน ก็คือเอาผู้รับเหมาเดือดร้อนสิเขาออกเองไปเกือบ 500,000 แล้วด้วยอ่ะ
ครับ
ถ้าไม่จ่ายเงินต่างหากให้เนี่ยจะไม่มีการเซ็นเบิกเงินให้เขา ผู้เสียหายบอกสำรองเงินไปก่อนแล้วนะแบบนี้หากนำไปหักลบกับยอดสินบนที่ต้องจ่ายอีก 12% จะเหลือต้องจ่ายเพิ่มอีก 40,000 กว่าบาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังถูกนายกเทศมนตรีเรียกเก็บเงินเพิ่มอีก 200,000 ผู้เสียหายไม่ไหวแล้วค่ะ ร้องตำรวจปปป.จนมีการออกหมายจับ และเจ้าหน้าที่นำกำลังมาจับกุมในที่สุดนะคะจากการสอบสวนนายประชุมยังปฏิเสธ เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวส่งดำเนินคดีต่อข้อหาเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับสินบน เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และเป็นเจ้าพนักงานของรัฐใช้ตำแหน่งหน้าที่เรียกรับทรัพย์สินหรือผลประโยชน์โดยมิชอบนะก็เดี๋ยวรอฟังว่านายกเทศมนตรีรายนี้จะชี้แจงอย่างไรนะคะ